ไปที่หุ้นเด่นกันนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
มิถุนายนเนี่ยหุ้นเด่นของเราเลือกมาคือตัว Apico Hightech นะครับ ก็มียับยับเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้วว่า เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายเนี่ย Telegram เรามีส่งข่าว Apico Hightech ไปเยอะมาก เพราะเราเชื่อว่า valuation เนี่ย ค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็คาดว่าจะได้ sentiment บวกนะจากเรื่องของยอดส่งออกชิ้นส่วนยานยนต์ แล้วก็ยอดผลิตรถยนต์เนี่ยที่แข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คาดว่าเม็ดเงินน่าจะไหลเข้ากลุ่มออโต้ ระยะสั้นกำไรไตรมาสที่สองเนี่ย อาจจะอ่อนตัวเพราะว่ามันมีข่าวเรื่องของชิปขาดแคลนใช่ไหมฮะพี่ต่ายแล้วก็โรงงานโปรตุเกสเขาเนี่ยถูกกระทบ
ใช่ค่ะ อืม ที่โปรตุเกสค่ะ
เพราะฉะนั้น คิว สอง อาจจะมีอ่อนๆนิดหน่อยแต่เราเชื่อว่าครึ่งหลังต่อเนื่องปีหน้าเนี่ย น่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าดูกำไรเนี่ย growth ไม่ต้องพูดถึงเลยนะปีนี้เนี่ยเราคาดโต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าฐานปีแล้วมันต่ำมากแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราคาดโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าโตโดดเด่นต่อเนื่องนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยแล้วอย่างนี้ที่โปรตุเกสไม่ดีประมาณการมี downside หรือเปล่านะครับต้องบอกว่า base case ของเราตอนนี้นะทำกำไรอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านนะครับ
ค่ะ
worst เนี่ยคือ เก้าร้อยหก แต่ผมคิดว่า worst เนี่ยโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็ทาง FSSIA เนี่ยมีการลองประเมินเป็นรายไตรมาสแล้วนะฮะ ก็ประเมินว่าทั้งปีนี้เนี่ยเต็มที่ก็อาจจะจบที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ซึ่งมันไม่ได้ห่างจากประมาณการหรือว่าตัว base case เราเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราคิดว่า downside ค่อนข้างจำกัด แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ valuation ของ Apico Hightech เนี่ยยังถูกมากคือตอนนี้เนี่ยเทรด พี อี แค่ประมาณ แปด เท่านะครับยังแค่ค่าเฉลี่ยของตัวเองแค่นั้นเองนะใกล้เคียงค่าเฉลี่ยแล้วก็ในแง่ของปันผลเนี่ยปีนี้ก็คาดว่าจะจ่ายประมาณ เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปีหน้านี่เกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว price to book value เนี่ยปัจจุบันก็เทรดกันอยู่ประมาณสักแถวๆหนึ่งเท่า book นะฮะ ดังนั้นเนี่ย downside จำกัดมากแล้วก็เมื่อวานนี้ราคาที่ขยับขึ้นมาเนี่ย ระยะสั้นเนี่ย X บอกว่าคือคุยกันหลังไมค์ X นะ X บอกว่าถ้าเกิดว่าทะลุ ยี่สิบสาม บาทขึ้นมาได้เนี่ยต้องบอกว่า upside ด้านบนเนี่ย เปิดเลยนะครับมีโอกาสขึ้นไป test ระดับประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า ถึง ยี่สิบห้า ได้เลยนะสำหรับตัว Apico Hightech เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราหยิบมาแนะนำเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับราคาเป้าหมาย ที่ทาง เอฟ เอส เอ ให้ไว้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทแปดสิบ นะครับ upside ยังอีกเพียบเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น trading idea สำหรับวันนี้เป็นหุ้นเด่นที่เราเลือกมานะครับเดี๋ยวผมลบไฮไลท์ทิ้งให้หมดนะเผื่อนักลงทุนแคปหน้าจอกันนะครับ Apico Hightech แนะนำซื้อเป็นหุ้นเด่นนะครับเป้าอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบบาทแปดสิบ ครับผม
ค่ะ